นายันมณีนุภาละศีสหัสสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชา ขีทานังวารังทันทังสีวาลีจามหาเทลังหังวันทามิทุละโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินามูพุทธายาภาพุทธาใจรัตนายานมานีโนภรตสีสาหสัจสุธรรมา พุทธธรรมโมสังโฆยาถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาอคีธานังวะลังคันธังสีวลีตมหาเถรัง อาหังว ah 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 ันธามิทุรโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสั นิโนภรติสาหาสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอคิธานณวลังคันทัง สีวลีจามาเทลังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัปโสภูธาธรรมาสังฆะภูเชมี ธรรมสทธีสังฆาพรรบปัตตาเกตาตกานันเดียบ <cinematic S 1> พลังอรหันตานันตเดชน่นแล้วขันทานมิสาปสร สเพพูทธาสเพธรรมาสเพสังฆาพระปัตตาเตกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเสนาลาขามพนาวิจาระโสสเพพุทธาสเพธรรมาสเพสังฆาพระปัตตาเตกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเสนาลาขามพนาีิจาระโสสเพธุสา เนียมมาไหนอ่ะเขาีย